บทที่ 2 ขอบตาบวมช้ำหนา แดง เหมือนโดนผึ้งต่อยมายกรัง ทำให้หญิงสาวใช้เวลาแต่งหน้านานพอสมควร กว่าจะกรีดตาสองชั้นที่กลายเป็นชั้นเดียวอย่างอมวยเยาวราช ให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้ก็เล่นเอาเหนื่อย เธอหยิบชุดสวยกระโปรงพองเสื้อลายแมวน่ารัก ดัดผมสีน้ำตาลให้เป็นลอนบริเวณปลาย เหมือนผมตุ๊กตา จัดเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะเหมือนทุกวัน ด้วยความเป็นคนรักสวยรักงาม ทำให้สภาพตัวเองกลับมาสวยสดใส เสียใจไม่เท่าไหร่ ต้องเก็บไว้ในใจ เพื่อที่จะรีบบึ่งรถไปอบขนมปังแข่งกับเวลา เป็นโชคดีที่น้องๆมาเปิดประตูเหล็ก ซึ่งเป็นแบบดึงขึ้นชักรอก ซ่อนเชือกไว้ ช่วยกันนำขนมปังที่ปั้นแล้ว เข้าตู้อบตั้งแต่เช้ามืด หน้าร้านคาเฟ่แสนน่ารัก มีประตูรั้วสีขาวติดริมถนนใหญ่ เว้นช่วงเล็กน้อยเป็นหญ้าเทียม และตุ๊กตา เพื่อป้องกันมลพิษจากภายนอก ที่มีรถสัญจรไปมาตลอด ในทุกๆเช้าจะมีลูกค้ามายืนรอต่อคิวซื้อแซนด์วิชกล่อง ขนมนมกาแฟ ฝากท้องของพวกเขาไว้กับเนสราเบเกอรี่ก่อนไปทำงานและไปเรียน ไม่ขยันเลยไม่ใช่แค่อดตาย มันหมายถึงความเดือดร้อนของผู้คนที่จะต้องไปหาซื้ออาหารร้านอื่น เป็นเหตุให้เจ้าของร้านให้ความสำคัญกับการเปิดปิดร้าน แล้ววันหยุดเอามากๆ แต่เช้านี้เธอพลาด เนสรารู้สึกผิด จนต้องเอ่ยขอโทษน้องนักศึกษาและพนักงาน บอกเหตุผลว่าทำไมมาสาย นั่นก็คือ เธอไปงานแต่งงานผู้ชายคนนั้นมา คนที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นแฟนหนุ่ม อ๋อ ก็ไม่ใช่สินะ เพราะว่าเขาไม่เคยบอกว่าเป็นแฟน เธอทำเป็นเรื่องตลกโปกฮา แม้ว่าคนอื่นจะหัวเราะไม่ออก เมื่อข่าวสารรวดเร็วในยุค 5G หลายคนคงแปลกใจ เนสราได้รับคำปลอบใจจากทุกคนรอบกาย ขนาดคุณพ่อคุณแม่ยังเดินทางมาหา คุณพ่อไม่ลืมดอกไม้สำหรับตกแต่งแจกันร้าน คุณแม่มาช่วยต้อนรับลูกค้าที่มาต่อคิวซื้อกาแฟ จนคนเริ่มน้อยลงค่อยเข้าไปกอดลูกสาว ไม่เป็นไรนะลูก เนยยังมีพ่อแม่เสมอ ไว้วันหยุดนี้ไปทานข้าวกัน แม่เลี้ยงเองจ้ะ ลูกสาวพ่อเก่งอยู่แล้ว พ่อว่าผู้ชายเยอะแยะ สวยเลือกได้สักอย่าง ขอบคุณนะคะพ่อแม่ ลูกจ้างสองคนนี้น่ารัก ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนอีกด้วย เสียงหัวเราะร่าอย่างอารมณ์ดีจากชายร่างสูงใหญ่และสาววัย 45 เนตราปลอบสารพัดจะปลอบแม้ว่าลูกสาวไม่เคยแสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครเห็น ด้วยความที่ถูกเลี้ยงมาให้ช่วยเหลือตัวเองตัดสินใจทำอะไรอย่างมั่นใจ โดยมีครอบครัวคอยให้การสนับสนุน เนศราและเนตรา อักษรขนาดใหญ่ เน ลูกสาวเป็นคนต้นคิด ตั้งใจเปิดร้านให้คุณแม่ผู้ชื่นชอบเบเกอรี่หลงไหลในการทำขนมเป็นชีวิตจิตใจ บรรยากาศแสนอบอุ่นหน้าเคาน์เตอร์คิดเงิน หลายคนในร้านคงอดอมยิ้มไม่ได้ เป็นภาพที่เห็นอยู่บ่อยครั้ง คราวสองหนุ่มสาวรุ่นใหญ่ในเชิ้ตสุภาพเรียบร้อยสะอาดตา แวะมาเยี่ยมเยียนลูกสาว ต่างคนพากันไปด้านหลังร้านอาหาร มีมุมน้ำพุเล็กๆ เป็นม้านั่งหิน มองผ่านไปเป็นรั้วมหาวิทยาลัยเอกชน นักศึกษาเดินกันขวักไขว่ ถือแท็บเล็ตหิ้วกระเป๋าสะพายพาดบ่า เตรียมตัวเข้าห้องเรียน คุณพ่อเห็นสีหน้าของลูกสาวไม่ค่อยดีนัก แต่จำเป็นต้องตักเตือนสั่งสอน หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตนะลูกนะ ผู้ชายบางคนเลิกรากันไปอาจเป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าไม่ได้ ลูกลองคิดดูอย่าให้พลาดอีก เดี๋ยวภรรยาเขาจะมาว่าเอา ลูกต้องวางตัวดีๆนะเนย แววตาคู่สวยสลดเศร้า เกิดประกายแน่วแน่ยามสบมองสีหน้า เป็นกังวลของคนทั้งสอง แม่เองก็เอาใจช่วยนะลูก ตราบใดที่ลูกคิดดี ทำดี ลูกจะเจอคนศีลเสมอ ธุรกิจลูกก็จะเจริญรุ่งเรืองไปด้วย เรื่องแต่งงานเป็นการตัดสินใจของเขา ส่วนตัวเราต้องดำรงในศีลธรรม ห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามไปยุ่งกับผัวใคร ค่ะ พ่อ แม่ เนยไม่ทำให้พ่อแม่เสียชื่อเสียงแน่นอน ถึงเนยจะหัวอ่อนไปหน่อย เนยว่าเนยมีจุดยืนในชีวิตอยู่ค่ะ เธอฉีกยิ้มกว้าง หวานให้คุณแม่สบายใจ ก่อนจะทอดสายตามองสนามหญ้าเขียวขจี ลานกีฬาของมหาลัยไฮโซ ด้วยท่าทางสบายสบาย จากตรงนี้กั้นกลางไว้ด้วยรั้วระแนงเหล็ก เป็นซี่สีดำ สำหรับป้องกันความปลอดภัยของทรัพย์สินเวลาปิดร้าน ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเปิดกว้าง พื้นที่หลายไร่ ไม่มีใครเฝ้าตลอดทุกตารางนิ้วนอกเสียจากพนักงานรักษาความปลอดภัย ประตูหน้าในอีกฟากหนึ่งกับกล้อง CCTV นับร้อยตัว ที่ได้ทำเลดีขนาดนี้ ก็ฝีมือข้าราชการมีเส้นสาย แจกลายเซ็นเบิ้ลสองเป็นคนค้ำให้เธอกู้ธนาคารทีเดียวผ่าน เนสราได้ทำตามความฝันของตัวเองที่จะเปิดร้านขนมปัง อดคิดถึงคนเคยดูแลกันไม่ได้นะ พ่อว่าเขาก็ออกจะนิสัยดี แต่ว่าช่างเถอะ คนจะไปเขาตัดสินใจแล้ว เราก็ต้องปล่อยเขาไป คุณพ่อให้กำลังใจลูกสาว แม้ว่ายังไม่เข้าใจในเหตุผลของชายหนุ่มนัก ก่อนถึงเวลาต้องบอกลากัน เอ้า พ่อพาแม่ไปเข้างานก่อนนะครับ ขายดีๆนะลูก บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันวันหยุดนี้ เด็กรุ่นใหม่น้อยคนจะยกมือไหว้สวัสดีพ่อแม่ แต่เนศราทำ เธอยกมือประนมแนบอกอย่างงามช้อยสมกุลสตรี แจกหอมฟอดใหญ่อย่างเท่าเทียม โบกมือลาจนทั้งสองขึ้นรถยนต์ที่จอดไว้ด้านข้างร้าน ใบหน้าสดสวยคลายความเศร้าหมองลง หลังจากที่คนทั้งสองจากไป เธอยิ้มดีใจ แล้วก็เศร้าอีกพอกลับเข้าไปในร้าน มองไปที่โต๊ะตัวเดิมเหมือนว่าเขายังนั่งรออยู่ตรงนั้น เหียงโง่ค่ะ จะไปคิดถึงเขาทำไม บอกตัวเองด้วยใจเจ็บ หญิงสาวกัดริมฝีปากตัวเองจนแทบจะเป็นห้อเลือด ลืมไปว่าไม่ได้อยู่คนเดียว พี่เนยคะฝากเสิร์ฟหน่อยโต๊ะ8เสียงเรียกสั่งพาหลุดจากภวังค์ฟุ้งซ่าน น้องนักศึกษาวางของไว้ แล้วเดินหายไปดูขนมในครัว เนศราสายหน้าไปมา มาสายหน่อยเดียว ไม่รู้ใครเป็นเจ้านายลูกน้องแล้วล่ะวันเนี้ย ไม่วายบ่น พลางผ่อนลมหายใจหนัก เธอหยิบจานเค้กใบเล็กใส่ถาดบนเคาน์เตอร์ แล้วเดินไป ทันใดนั้นเอง เพราะไม่ทันสังเกตเห็นพื้นเปียกนองน้ำ ยังใส่ส้นสูงประมาณ2 นิ้วมาด้วย ไว้ เสียงดังทันทีที่เจ้าของร้านคนสวย เกือบเทกระจาดลงพื้น พร้อมกับเค้กในจาน ซึ่งเธอคว้ามันไว้ทัน แม้ว่าครีมสีขาวจะละเลงเละเทะบนเสื้อยืด ขณะดวงตาคู่สวยเบิกกว้าง มองตามใบหน้าหล่อเหลา หนุ่มแปลกหน้ารวบเอวของเธอเอาไว้ กระชับจับ ไม่ให้ลงไปฟาดกับพื้นเย็นเฉียบ มือใหญ่วางทาบบนแผ่นหลัง ดันล้วงเข้าไปในเสื้อ ในสภาพที่เธอเอนตัวลงเป็นนักเต้นเท้าไฟ ในงานลีลาศ เนื้อแนบเนื้อสำหรับงานเอวลอย นึกอยากเอาเสื้อลอยเต๋อตัวนี้ ยัดเข้าไปในกระโปรง แต่เขาจับไปแล้วจะไปมีประโยชน์อะไร ระวังนะครับมันลื่น ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าราบเรียบไร้อารมณ์ มีเสน่ห์ในแบบหนุ่มหล่อ ขาว ตีตาโตใต้แว่นกรอบหนา นี่มันหนุ่มฮอตเนิร์ดชัดๆ เนศราสติหลุดไปหลายนานแม้รู้สึกได้ถึงความร้อนแรงจากฝ่ามือใหญ่ นุ่มเหมือนมือผู้หญิง จนเสียงทุ้มนุ่มละมุนหูเรียกดัง คุณครับ เธอรีบผละออกจากอ้อมแขนแข็งแรงทรงตัวอย่างมั่นคงละล่ำละลักพูด ขอโทษค่ะ ไม่ใช่คุณผมต้องเป็นฝ่ายขอโทษครับเด็กพวกนั้นเป็นนักศึกษาผมทำน้ำหกตั้งใจ ปลายนิ้วชี้ออกไปทางด้านนอกหน้าต่างบานใส เนศราถึงได้มองตามหนุ่มสาวประมาณ4 คนด้านนอกร้านยืนฉีกยิ้มแฉ่งโบกมือไปมาแต่ละคนดูแล้วหน้าตาท่าทางเอาเรื่อง ทว่าเธอคงจะโกรธเด็กๆไม่ลง ไม่เป็นไรค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ คุณนั่งก่อนเลยค่ะตรงนี้เลย อาจารย์นะคะ ความเก้อเขินทำให้เธอเพิ่งฉุกใจนึกขึ้นได้ถึงคำว่า นักศึกษาของผม ยังไม่เคยมีหนุ่มคนไหนมาลูบหลังด้วยมือสดๆเธอพาเขาไปนั่งลงบนโซฟาสีเขียวหน้าเคาน์เตอร์ อาจารย์หนุ่มก็เอาแต่มองเค้กในมือเหมือนเสียดายทั้งคนทั้งเค้กที่จำเป็นจะต้องปล่อยให้เป็นอิสระ ฉันขอโทษและขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าอาจารย์ไม่รับไว้ฉันคงได้หน้าแหกปากแตกหมอไม่รับเย็บ ทานกาแฟหรือน้ำอะไรไหมคะ ทานฟรีได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ผมจ่ายได้ครับขอเป็นคาปูชิโน่เย็นก็แล้วกันแต่ เสียงเข้มเงียบไป ดวงตาคู่คมใต้แว่นกรอบหนาขยับมองไปทางของที่เธอประคองมันไว้ราวกับเป็นทองคำล้ำค่าไม่ใช่เค้กเพียงเสี้ยวเดียว ผมขับรถมาจากพระประแดงเพื่อมากินสตรอเบอรี่ชีสเค้ก เหมือนว่ามันจะเป็นชิ้นสุดท้ายในตู้นะครับ พระประแดง หล่อนอุทานตาโต เพราะนั่นคือห่างจากร้านเธอเกือบ40 กิโลได้เท่ากับขับรถข้ามจังหวัด เนศราก้มศีรษะให้เขาไม่รู้รอบที่เท่าไหร่ ขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ แต่วันนี้คงไม่ทันยังไงวันหลังมาทานฟรีได้เลยค่ะอาจารย์ ครับไม่เป็นไร โกหกล้วนๆเมื่อดวงตาคู่คมไม่ล้าวางจากก้อนครีมบนเสื้อยืดบริเวณหน้าอกกับก้อนเละเทะในมือบอกว่าเขาอยากกิน หรืออาจารย์จะทานเค้กบนเสื้อฉันล่ะคะ ส่วนอันนี้ เละ เธอยิ้มเจื่อน ก่อนจะปล่อยเค้กสีเนื้อนวลลงบนจานอย่างเดิมใส่ถาดขนาดพอดีมือเรียบร้อยแล้วจึงโน้มตัวลงวางมันบนโต๊ะ โดยมีอาจารย์หนุ่มเอื้อมไปหยิบมันเข้าปากทันที เนศราถึงกับอ้าปากค้าง ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะเสียมารยาทกับคุณนะ รู้สึกเขินจัง แต่ดีใจนะคะที่เค้กอร่อย ดีใจมากๆเลย แล้วอาจารย์เพิ่งกินเค้กขี้มือเธอแหละ คิดพลางอมยิ้มแก้มกลมตุย พอเขาหยิบทิชชู่ส่งให้เธอรับมาเช็ดมือเช็ดเสื้อ เนสรายังเห็นด้วยอีกว่ามีคนแอบเหลือบมองตามทิชชู่เคลือบครีมสตรอเบอรี่เหมือนอยากกินมันเข้าไปอีก